มาดูเรื่องของการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานบ้างนะครับ โดยทางด้านของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้มีการลงเดินทางนะครับในการลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีและก็จังหวัดยะลานะครับให้กำลังใจสำหรับเจ้าหน้าที่นักรบสีน้ำเงินครับ พลเอกอนุสันต์คุ้มอักษรผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยครับพร้อมด้วยคณะได้เดินทางตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ สำนักงานพัฒนา ภาค สี่ นะครับที่ตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีโดยได้มีการให้โอวาทและก็พบปะกำลังพลและก็แสดงความห่วงใยแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ห่างไกลและเสี่ยงภัยจากเหตุความไม่สงบด้วยซึ่งจากการที่ลงพื้นที่นะครับก็เป็นการเพิ่มขวัญและก็กำลังใจให้สำหรับกำลังพลของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ ในการปฏิบัติงานรับใช้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปัตตานีอย่างเต็มขีดความความสามารถครับ